สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวศศิการเจิมพักนะคะ วันนี้จะมาสอนการสร้างจดหมายเวียนค่ะ การสร้างจดหมายเวียนและซองจดหมาย การพิมพ์จดหมายเวียนเป็นการพิมพ์จดหมายที่มีข้อความเหมือนกันและส่งถึงผู้รับหลาย ๆ คน ทำให้การทำงานสะดวกและรวดเร็วยิ่งขึ้น เช่น การส่งจดหมายเชิญประชุม จดหมายแจ้งผลการเรียน จดหมายขออนุญาตผู้ปกครอง นักเรียน นักศึกษา จดหมายแจ้งการเปลี่ยนแปลงเวลาสอน จดหมายแจ้งประชุมคณะกรรมการ และแจ้งประชาสัมพันธ์ข่าวสารเป็นต้น ขั้นตอนการสร้างจดหมายเวียนนะคะ สร้างตารางเพื่อกรอกรายชื่อและรายละเอียดของผู้รับ เลือก Table เลือก Insert Table ป้อนข้อมูลลูกค้าตามรายละเอียด เก็บแฟ้มข้อมูลชื่อ Address อันนี้จะเป็นข้อมูลที่เราพิมพ์ไว้แล้วนะคะ พิมพ์ข้อความจดหมายโดยไม่ใส่ชื่อผู้รับ เลือกเมนูไฟล์เพื่อเปิดแฟ้มข้อมูลใหม่ เลือก New พิมพ์ข้อความจดหมายดังตัวอย่างจดหมาย จัดแฟ้มข้อมูลชื่อ Letter อันนี้เป็นจดหมายที่เราพิมพ์ไว้แล้วนะคะ ต่อไปเป็นขั้นตอนการส่งจดหมายค่ะ การส่งจดหมายนะคะ ไปที่เลือกผู้รับ ถ้าเราไม่มีรายชื่อเราก็พิมพ์ใหม่ แต่นี้เรามีแล้วก็ใช้รายชื่อที่มีอยู่ค่ะ ก็หาไฟล์ ไดดี ปวส งานอาจารย์วิค่ะ ไปที่ไฟล์ที่อยู่ แล้วก็ไปการแทรกเขตข้อมูลผสานค่ะ เอาเคอร์เซอร์เมาส์ไปไว้ตรงเรียนก่อนนะคะ คลิกชื่อ ไปที่หน่วยงาน แล้วก็เสร็จสิ้นและผสานค่ะ แก้ไขแต่ละเอกสาร กดตกลงค่ะ เมื่อกดตกลงนะคะ เอกสารก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ จะมีชื่อที่เราพิมพ์ไว้ จะสังเกตได้ว่ามันไม่เหมือนกันค่ะ การสร้างจดหมายเวียนก็ขอจบลงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ